เขากลับมาแล้วครับ ฉลามหิน มาร์คเซลบี้ สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ Championship League ฤดูกาล 2024 นะครับ ณ เลสเตอร์อารีนาเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่ารายการนี้พ่อมดจอห์นเฮกกิน เอาชนะจัดทรัมป์3-1 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดจอห์นเฮกกินนะครับทำ century break 144 แต้ม รายการนี้ทำการแข่งขันแบบเป็นกลุ่มนะครับ แบ่งออกเป็น 7 กลุ่ม กลุ่มละ 7 คน แข่งขันระบบ 3 ใน 5 เฟรมแบบพบกันหมด อันดับที่ 1-4 ของกลุ่มจะผ่านเข้ารอบไปเล่นเพลย์ออฟกลุ่มเพื่อหาแชมป์กลุ่มนะครับ ส่วนอันดับที่ 5 จะไปร่วมกับกลุ่มถัดไป อันดับที่ 6 และ 7 ตกรอบนะครับ ตอนนี้ทั้ง 7 กลุ่มก็ได้แชมป์กลุ่มครบแล้วนะครับ ทั้งหมด 7 คนมีดังนี้นะครับ กลุ่มแชมป์ก็จะทำการแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ ระบบ 3 ใน 5 เฟรม อันดับ 1-4 ผ่านเข้ารอบไปเล่นเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์ฤดูกาลนี้ ส่วนอันดับที่ 5 6 และ 7 ตกรอบนะครับ ผลแข่งประจำวันที่ 13 มีนาคม 2567 มีดังนี้นะครับ เริ่มกันที่คู่ที่ 1 คริสเวกลินเอาชนะพ่อมดจอห์นเฮกกิน 3-2 เฟรม โจโอคอนเนอร์เอาชนะนีลโรเบอร์สัน 3-2 เฟรม คาเรนวิลสันเอาชนะโจโอคอนเนอร์ 3-2 เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะคริสเวกลิน 3-1 เฟรม มาร์คเซลบี้เอาชนะนีลโรเบอร์สัน 3-1 เฟรม จอห์นฮิกกินเอาชนะคาเรนวิลสัน 3-1 เฟรม สจวตบิงแฮมเอาชนะคริสเวกลิน 3-1 เฟรม จอห์นฮิกกินเอาชนะนีลโรเบอร์สัน 3-0 เฟรม โจคอนเนอร์เอาชนะสจวตบิงแฮม 3-0 เฟรม หลังแข่งขันพบกันหมดทั้งกลุ่มนะครับ อันดับ 1 พ่อมดจอห์นฮิกกินแข่ง 6 ชนะ 5 แพ้ 1 อันดับ 2 มาร์คเซลบี้แข่ง 6 ชนะ 4 แพ้ 2 อันดับ 3 สจวตบิงแฮมแข่ง 6 ชนะ 3 แพ้ 3 อันดับ 4 โจโอคอนเนอร์แข่ง 6 ชนะ 3 แพ้ 3 อันดับ 5 คาเรนวิลสันแข่ง 6 ชนะ 3 แพ้ 3 อันดับ 6 นีลโรเบอร์สันแข่ง 6 ชนะ 2 แพ้ 4 อันดับ 7 คริสเวกลินแข่ง 6 ชนะ 1 แพ้ 5 นะครับ อันดับ 1-4 ผ่านเข้ารอบไปเล่นเพลย์ออฟนะครับ ส่วนอันดับที่ 5 6 7 ตกรอบนะครับ ผลแข่งรอบเพลย์ออฟนะครับ จอห์นฮิกกินพบกับโจโอคอนเนอร์ ผลแข่งโจโอคอนเนอร์เอาชนะจอห์นฮิกกิน 3-0 เฟรม มาร์คเซลบี้พบกับสจวตบิงแฮม ผลแข่งมาร์คเซลบี้เอาชนะ 3-0 เฟรม รอบชิงเป็นการพบกันระหว่างฉลามหินมาร์คเซลบี้พบกับโจโอคอนเนอร์ ผลแข่งเป็นฉลามหินมาร์คเซลบี้เอาชนะโจโอคอนเนอร์ 3-1 เฟรม มาร์คเซลบี้คว้าแชมป์รายการ Championship League ฤดูกาล 2024 จนได้ครับ เขากลับมาแล้วครับ ฉลามหินมาร์คเซลบี้ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ ทั้งหมดมี 3 คนครับ ทั้ง 3 คือทำ maximum break 147 แต้มนะครับ ได้แก่ 1. พ่อมดจอห์นฮิกกิน 2. คาเรนวิลสัน 3. โจโอคอนเนอร์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Championship League ฤดูกาล 2024 นะครับ รายการต่อไปเป็นรายการ World Open นะครับ ซึ่งเป็นรายการเก็บคะแนนนะครับ รอบ 64 คน จัดการแข่งขันกันที่หยูซานนะครับ เมืองหยูซานประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 มีนาคม 2567 นะครับ